วันนี้มีจับเครื่องสำอางที่อวดอ้างสรรพคุณเกินจริงอีกแล้วนะครับโดยที่ปรึกษารัฐมตาฐานตรีสาธารณสุขนำเจ้าหน้าที่อรยอร่วมกับตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเข้าจับกลุ่มเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งหลังจากที่มีคนร้องเรียนว่าไม่ได้คุณภาพนะครับเครื่องสำอางที่ถูกเข้าตรวจยึดมีชื่อยี่ห้อว่าฮาดะและยูตะฮาดะ ผลิตและจำหน่ายโดยบริษัทรั์เจริญภพศสารคอสเมติกจำกัดโดยนายพสิทธิศกดา,าร,รงที่ปรึกษารัฐมนตรีว่า,าการกระทรวงสาธารณาสุขในานาคำกับดูแลสำนักง,งานคณะกรรมการอาหารและยาหรือออยพร้อมเจ้าหน้าที่อยอยนำตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเข้าดำเนินคดีกับเจ้าของบริษัทผู้ผลิตและตรวจยึดเครื่องสมองของกลางสองหลังเนื่องจากประชาชนร้องเรียนว่าเมื่อใช้เครื่องสมอางยี่ห้อน,นี้แล้วเกิดอาการแพ้มีผื่นคัน เจ้าหน้าที่จึงตรวจสอบพบว่าบริษัทใช้คำโฆษณาอวดอ้างเกินจริงทั้งอวดอ้างการใช้งานให้ได้ผลในหนึ่งคืนรวมถึงการอ้างยอดจำหน่ายสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งและระบุว่าผลิตโดยการควบคุมจากประเทศญี่ปุ่นทั้งๆท,ท,ที่เป็นเครื่องสำอางผลิตในประเทศไทยในขณะเดียวกันบริษัทจดแจ้งสถานที่ผลิตอยู่ที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีแต่เมื่อเดินทางไปตรวจสอบก็พบว่าที่นี่นั้นเป็นเพียงสถานที่จัดจำหน่าย ส่วนโรงงานผลิตยอยู่ที่เขตสะพานสูงกอทมอที่สําคัญบริษัทจาหน่ายผลิตภัณฑ์แยกเป็นสองยี่ห้อคือฮาดะกับยูตาฮาดะต้องแยกเลขที่จดแจ้งกับออยอเป็นสองหมายเลขแต่ปรากฏว่ากลับใช้หมายเลขรหัสเดียวกันจึงถือว่าเข้าขายเครื่องสาอางปลอมเจ้าหน้าที่ออยอแจ้งความกับตำรวจดำเนินคดีเจ้าของบริษัทฐานให้ข้อมูลสถานที่ผลิตไม่เป็นความจริงโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนและปรับไม่เกิน3 0,000บาท และฐานโฆษณาเกินจริงโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนและปรับไม่เ <wallet> กิน30,000บาทจัะเป็นเครื่องสำอางปลอมครับผมเดี๋ยวทางกองเครื่องสำอางนะครับก็จะส่งไปยังกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทำการตรวจส่วนประกอบต่างๆต่อไปว่ามีส่วนประกอบตรงกันกับในสิ่งที่จดแจ้งเมื่อกับคณะกรรมการอาหารและยาหรือไม่มีสิ่งใดเจือปนหรือไม่ทางเจ้าของเองก็ยอมรับว่าเป็น เป็นความคิดของตัวเจ้าของเองที่ออทําการโฆษณาให้ดูเหมือนว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยนะฮะมาจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งจริงๆเนี่ยออผลิตในประเทศไทยนะครับตรงนี้ยอมรับนะฮะผักสักครู่กับ